ครับสวัสดีครับวันนี้ทีมงานมูลนิธิดรกรสุขเกษมนะครับ วันนี้ก็ได้มาอยู่ที่แปลงข้าวของคุณลุงอะไรครับ
กำนันบินอดีตกำนันตำบลน้ำอ่างครับ
ครับ บ้านก็หมู่ที่แปดของเราเนี่ยเนาะ
หมู่แปดตำบลน้ำอ่างอำเภอตอนจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
ครับอดีตกำนันเนาะ
ครับอดีตกำนันฮะ
ครับวันนี้ก็ได้มาฉีดพ่น อาร์ ดี สองห้าหนึ่งเป็นครั้งแรกเนาะของลุง
ครับครั้งแรกครับเพิ่ง
เออแล้ว
ทดลองครั้งแรกเพิ่งรู้ฮะ
เพิ่งรู้เนาะแล้ว
ครับผม
ลุงรู้มาจากไหนครับนี่
ก็จากทีมงานของท่านนะเพราะว่าผ่านนาแปลงที่ดรกรทำครับผม
ทีมงานดรกรอ๋อ ได้สอบถามเนาะ ได้สอบถามพนักงาน
ครับ
ว่า อาร์ ดี สองห้าหนึ่งใช้ แล้ว
ได้ผลจริงฮะ
ได้ผลจริงได้อะไรจริงก็เลยลองเอามาใช้ดูเนาะ
ครับ ครับเพราะว่าผมผ่านแปลงนาของดรกร
อ๋อมัน
บ่อยฮะเพราะว่านาผมต้องผ่านของท่านอยู่แล้ว
ครับขอของ ของมูลนิธิเราก็ได้มีแปลงสาธิตอยู่แปลงหนึ่ง
ครับ
การทดลองใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ลุงก็ไปเห็นมาเนาะเมื่อเช้าเนาะ
เห็นครับ
อ๋อเขียว
เพราะว่าผ่านบ่อย
เขียวดีไหมลุงเห็นแล้ว
เขียวดีฮะ
ครับ
ของผมนี่หว่านปุ๋ยไปสองรอบแล้วยังไม่เท่าของดรกรเลยฮะ
ครับของดรกรยังไม่ได้หว่านปุ๋ยเลยห้าสิบวันแล้วครับ
อ๋อครับ
ก็วันนี้ก็มี ทีมงานมาดึงหญ้า แล้วอีกสักสองวันก็จะหว่านปุ๋ย <laughs> นี่นี่ลุงหว่านปุ๋ยไปสองครั้งแล้วเนาะ
สองรอบแล้วครับสองครั้งแล้ว
โอ้โห สองครั้งแล้วก็ยังไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่เนาะ
ไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่เพราะว่ามันได้สองเดือนกว่า
ครับ สองเดือนกว่า เดี๋ยว ฉีดพ่นอาดีไปแล้วเดี๋ยวก็เรามาติดตามกัน
ครับ
ติดตามดูเรื่อยๆ ถ้าอยากให้ได้ผลก็สามครั้งนะลุงเนาะสามฉีดสามครั้ง
ครับ ก็ผ่านไปผ่านมาก็เห็นของดรกรเขียวอลามอยู่แล้วก็กำลัง
เออ นั่นเรา
สนใจอะ
อันนั้นเราทีมงานเราฉีดไปสามครั้งแล้วแปลงนั้น
อ่า
ครับ แล้วก็ เริ่มจะทำตั้งแต่ย่อยสลายฟางเลยแปลงทดลองของเรา
ครับ
ครับ ฉีดย่อยสลายฟางก่อนไถ ทำให้ฟางเป็นปุ๋ยเป็นอันนี้ ครับเดี๋ยววันหน้าก็ ประมาณ อาทิตย์หรือสองอาทิตย์เราก็จะมาติดตามดูข้าว ของลุงอดีตกำนันเนาะ
ครับ
ว่ามีความคืบหน้าไปไงหลังจากใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งแล้ว ก็ เดี๋ยวก็ยังมีอีกแปลงเนาะลุงที่จะให้ไปฉีดพ่น
ยังอีกแปลงก็สามสิบไร่ครับแปลงนั่นน่ะ
อืม ครับ
อันนี้สีดไปสองแปลงละ
เดี๋ยว อืมวันวันนี้สองแปลงเนาะ
ยี่สิบไร่ ครับวันนี้สองแปลง
เดี๋ยววันหน้าถ้าไงก็ติดต่อทีมงานมานะครับถ้าจะไปฉีด
ครับ
ครับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มาดึงควร
เพราะว่าที่ยาฆ่าหญ้าเขาไม่จะเอาเลยก็เลยเขาไปหากันแล้ว
ปีที่จะเอาหมด
เอา ลูกสองทางแล้ว
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน
ห้าสิบวันแล้วมั้ง
ไม่เคยอดอยาก
ต้องหว่าน
ลำบากอยากแสนเหลือทน
ทำหญ้าดึงหญ้า
ก้าวไกลเกษตรช่วยคน
หว่าน
หลุดพ้นด้วยการพัฒนา
ที่หลังที่หลังปฐมก็เริ่มหว่านก่อน
เกษตรกรใหม่ หัวใจ
ระยะมันหวาน
ต้องกล้าแกร่ง
ฉีดอาดีไปสามครั้งแล้ว
รวมใจรวมแรงเป็น
ปฐม
ค่อยถามแน่
สายแห่งเกิดงาน
ปฐมร้อยกว่า
การฉีดอาร์
วิจัย
ดี เขาเริ่มฉีดกันตอนไหน
อาดีผุดใหม่
แต่ หลังหว่าน ได้สองสามวัน
มอบไปทั่วแคว้นแดนไก
ที่พร้อมยาคุม
อ่ารอบแรกที่เขาฉีดนั่นเนาะ
ล เพื่อเกษตรกร
ใช่
รอบที่สอง
ไทย
รอบที่สองก็
ทุกคนอยู่ดีกินด
ข้าว ขึ้นมาได้สักคืบ
ี
อันนี้รอบสองรอบสาม
รอบสามก็แล้วแต่ความเหมาะสมของเราที่เราความขยัน
จะฉีดกี่ครั้งก็ได้หรือว่า
ใช่
แล้วแต่เราจะฉีด
ใช่
ไม่มีผลฉีดน้อยฉีดมากฉีดน้อยก็ได้ผลน้อยฉีดมากก็ได้ผลมาก
ใช่
เราฉีดได้มีแนวเว้า
แม่
ถ้าเทียบก็ได้
แม่
ต้องมาซื้อกันเลย
หา <laughs> มันก็ต้องมาซื้อแหมเหมือนกัน ซื้อมันหลายขวด
เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี